เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ตัวแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้บริหารหน่วยงานองค์กร รวมถึงผู้แทนภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ไม่ทราบว่าท่านเห็นวิดีโอวีดิทัศน์ครั้งนี้มีความรู้สึกอย่างไรคะ แต่ถ้าถามตัวดิฉันเองดิฉันรู้สึก มีความดีใจค่ะที่จะเกิดบรรยากาศของสงกรานต์ที่มีแต่ความสุขบนใบหน้าสายตาและรอยยิ้มของคนไทย แต่ดิฉันเชื่อว่าการขับเคลื่อนทั้งหมดนี้ จะเป็นไปอย่างสิ่งที่เราหวัง ถ้าได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณในวันนี้ที่ภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มา รวมกันเพื่อที่จะช่วยกันในการดูแลความปลอดภัยของทางถนนใน ทุกส่วน เรียนท่านผู้มีเกียรติว่า โครงการในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในช่วงของสงกรานต์ทุกกระทรวงก็ได้มีการออกนโยบายแล้วก็การทำงานไปล่วงหน้าแล้ว ก็เรียนว่าวัตถุประสงค์วันนี้ก็เป็นการบูรณาการเพื่อเกิดความร่วมมือภายใต้การทำงานของทุกกระทรวงและโดยเฉพาะหน่วยงานของทางสสส.นะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหลายที่เป็นภาคีหลักที่จะร่วมกันเพื่อที่จะเพิ่มกำลังที่จะบอกพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ระดมกันมาเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยในวันนี้ ให้มีความรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ ซึ่งมาตรการต่างๆนะคะก็ขออนุญาตเรียนท่านสื่อมวลชนว่ามาตรการต่างๆนั้น เราเองเราอยากให้เป็นมาตรการที่ดูแลทั้งคน รถ และถนน อย่างปลอดภัยและรอบด้านค่ะก็ถือว่าเป็นวาระที่เราจะต้องทำงานอย่างเข้มข้น วันหยุดแห่งนี้วันครั้งนี้เป็นวันหยุดยาวแต่เจ้าหน้าที่ก็คงต้องได้ทำงานอย่างเข้มแข็งก็ขออนุญาตขอขอบคุณและให้กำลังใจทุกท่านด้วยนะคะว่าทุกครั้งที่เป็นงานวันหยุดราชการบนความหนักและบนความเข้มข้นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือบนความสุขของประชาชนที่จะได้รับจากท่านในการทำหน้าที่ภารกิจของท่านอย่างเต็มที่ในครั้งนี้นะคะ รณรงค์โครงการวันนี้นะคะก็จะเป็นการเรียกว่าเราจะมาปักธงกันในการลดอุบัติเหตุและความสูญเสียจากอุบัติเหตุการจราจร ให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรม ภายใต้นโยบาย 7 วัน 77 จังหวัดสงกรานต์ปลอดภัย 2555 ซึ่งดิฉันเองก็ถือว่านโยบายของวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำกันอย่างต่อเนื่อง เราคงต้องมาคุยกันว่าในทุกกระทรวงทุกท่านก็ได้รับความการสนับสนุนเป็นอย่างดีกับทุกหน่วยงานว่าเราจะทำงานโครงการนี้เป็นการปักธงที่จะเดินไปข้างหน้าร่วมกัน ให้เห็นของ 7 วันนั้นกลายเป็น 365 วันให้ได้ใน 77 จังหวัด นี่ก็เป็นสิ่งที่เราเองเรามองเป้าหมายร่วมกัน แล้วเราจะประกาศในส่วนของการที่จะทำอย่างไร ลดการตายบนท้องถนน ให้น้อยที่สุด อยากจะพูดคำว่าไม่อยากเห็นการตายจากอุบัติเหตุ แต่สิ่งนี้ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วน ซึ่งหลายกระทรวงหลายภาคส่วนงานทั้งภาคีของเอกชนก็ได้มีการรณรงค์ในส่วนนี้แล้วนะคะฉันเองก็ขออนุญาตว่าเราจะขอเร่งรัดในส่วนของนโยบายในการดำเนินการ ขอสรุปเป็นจุดสำคัญดังนี้นะคะ ตัวนโยบายเองเราก็ทำมาจากสิ่งที่เราวิเคราะห์จากปัญหาที่เกิดขึ้นว่าอุบัติเหตุและก็การตายต่างๆของผู้ที่ใช้ขับรถสัญจรนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็มาเป็นนโยบายนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ฉันเองอยากขอให้หน่วยงานราชการ ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น ร่วมกันในการนำโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของรัฐบาลที่จะร่วมกันในการที่จะ เร่งรัดของการเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่ที่ในการลดการตายบาดเจ็บ แล้วก็สูญเสียบนท้องถนนให้ได้ ซึ่งเราเองเราเป็นนโยบายใหญ่ แต่แน่นอนต้องบูรณาการลงในหลายพื้นที่ โดยที่ขอความร่วมมือของทุกตำบล อำเภอ จังหวัด ที่จะต้องวิเคราะห์หาจุดเสี่ยง หรือปัจจัยเสี่ยงในพื้นที่ของตนเอง แล้วตั้งทีมงานในการที่จะดูแลสอดส่องในการป้องกันปัญหาก่อนที่จะเกิดนะคะ แล้วก็รวมถึงการที่ต้องให้ความสำคัญในหน่วยงานระดับสูง ลงไปเพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการที่จะช่วยกันรักษาชีวิตและสุขภาพทรัพย์สินของผู้คนแล้ว ก็ถือว่าทุกท่านในที่นี้ก็เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องเชิดชู และช่วยเหลือรัฐบาลและสังคมต่อไปค่ะ ประการที่2การเกิดอุบัติเหตุในท้องถนนวันนี้ สิ่งที่เราเห็นก็คือเกิดกับรถจักรยานยนต์ ข้อมูลจากที่ผ่านมาจะเห็นว่าผู้ที่เสียชีวิต80%เป็นผู้ที่เกิดจากผู้ที่ขับขี่จักรยานยนต์ และไม่ได้สวมหมวกนิรภัย ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีของการรณรงค์ในการที่สวมหมวกนิรภัยเถอะค่ะ ทุกๆพื้นที่เพื่อที่จะให้มีอัตราการ เสียชีวิตลดลง อัตราการอุบัติเหตุลดลง และขอเพิ่มจำนวนผู้ที่สวมหมวกมากขึ้นในช่วงขับขี่ก็คงต้องขอฝากทุกหน่วยงานรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเคร่งครัด การสวมหมวกนิรภัยในการตรวจตราต่างๆในทุกพื้นที่อย่างจริงจัง ประการที่3หน่วยงานที่เกิดอุบัติเหตุหรือที่ผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุนั้นมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่ ก็คือเมาแล้วขับแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือเมาแล้วไม่ขับนะคะก็ขอให้มีการเน้นนะคะในการตรวจสอบการบังคับใช้กฎหมายตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำปี 2551 โดยห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี รวมถึงการกวดขันในพื้นที่ห้ามขายและห้ามดื่มอย่างจริงจัง พร้อมทั้งเร่งรัดในมาตรการต่างๆเพิ่มเติมและบทลงโทษต่างๆในการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ด้วยก็ถือว่าขอให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะที่จะช่วยกันพร้อมทั้งขอความร่วมมือว่าขอให้ช่วยกันในการสนับสนุนเครื่องวัดแอลกอฮอล์ให้เพียงพอตามจุดเสี่ยงและสถานที่ต่างๆด้วยค่ะเพราะนี่เป็นจุดสำคัญในการตรวจตั้งแต่การป้องกันอุบัติเหตุนะคะประการที่4ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าด้านอุบัติเหตุใน3ปีที่ผ่านมามีแนวโน้มของผู้ที่มีความสูญเสียต่อครั้งเนี่ยรุนแรงสูงขึ้นเพราะมาจากการขับขี่ ที่ให้ความเร็ว ดังนั้นบนท้องถนนการตรวจจับความเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคงต้องให้ความสำคัญมากขึ้นรวมถึงการจัดหาเทคโนโลยีในการตรวจสอบความเร็วมาช่วยและ ขอให้มีการกำหนดเร่งรัดมาตรฐานความเร็วกำหนดความเร็วในเขตชุมชนด้วยโดยเฉพาะในสถานที่บริเวณตลาดชุมชน หรือโรงเรียนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญขอให้ บูรณาการนโยบายทั้ง4ข้อนี้ร่วมกันโดยถือเป็นทั้งจุดที่ต้องเน้นเพิ่มและจุดที่เสริมเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการต่างๆของทุกหน่วยงานให้เป็นบูรณาการอย่างเป็นรูปธรรมเพราะดิฉันเองก็เชื่อว่าถ้าเราได้รับความร่วมมือโดยผ่านเครือข่ายทุกส่วนงานที่เข้มแข็งเช่นนี้ ก็จะนำไปสู่นโยบายที่ไม่ใช่เพียงแค่7วัน77จังหวัดปลอดภัยแต่จะเป็นนำไปสู่365วันปลอดภัยของประชาชนคนไทยทุกพื้นที่ ก็เรียนว่าดิฉันอยากจะเห็นสงกรานต์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการปักธง และในส่วนนี้นะคะสำหรับโอกาสนี้ในวาระดิถีของวันสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญ ของคนไทยฉันก็เชื่อมั่นว่าเทศกาลนี้นะคะเรา ในที่นี้ทุกท่านเราจะร่วมมือกันในการส่งพี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยในทุกจุดมุ่งหมาย แล้วก็ขอให้ประชาชนคนไทยนะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมจะได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกับครอบครัวอันเป็นที่รักและเป็นกิจกรรมของการเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะรัฐบาลก็ยืนยันจะเดินหน้าในเรื่องของนโยบายความปลอดภัยทางท้องถนนอย่างต่อเนื่องซึ่งจะไม่ใช่เพียงแค่นโยบายเพียงเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเท่านั้นแต่จะต้องขยายความสุขของประชาชนให้เกิดความต่อเนื่องร่วมกันต่อไป ก็ขอขอบคุณทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข มหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สสส ศึกษาธิการ แล้วก็ ICT ทุกหน่วยงานค่ะ เป็นงานที่พวกเราจะต้องร่วมกันในการสร้างความสุขและให้เริ่มต้นจากสงกรานต์ครั้งนี้ที่เป็นความสุขของคนไทยทั้งประเทศค่ะ ก็สุดท้ายขออนุญาตให้กำลังใจทุกท่านนะคะ เพราะว่าทุกท่านคือ ผู้ที่เสียสละทำภารกิจที่จะสร้างความสุขให้คนไทย ในขณะที่หลายท่านนั้นอาจจะ อยากจะต้องใช้ความสุขกับครอบครัวหรือคนเป็นที่รักในช่วงของวันหยุดยาวครั้งนี้ ฉันในนามของรัฐบาลก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายที่ได้สร้างความสุขร่วมกันของประชาชนคนไทยต่อไป แล้วก็ขอสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเปิดโครงการรณรงค์ 7 วัน 77 จังหวัดสงกรานต์ปลอดภัย 2555 แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จตามเจตนารมณ์ที่มุ่งหวังไว้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณ
และนี่คือการเปิดโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุให้เป็น 7 วัน 77 จังหวัดสงกรานต์ปลอดภัยโดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ
เดี๋ยวให้ท่านลงนะ ปั่นออกขวาขึ้นทางลงไปเลย ปั่นรถท่านจะออกขวาขึ้นทางลง